สวัสดีครับผม มาพบพ้อกันช่วงลอยกระทงครับวันนี้ครับ
สั่งอะไร
พบพ้อกันกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับผมมื้อนี้มากับน้องนิ้ง
สวัสดีค่ะ
นะครับมากับอรสานะครับ ครับผมมาลอยกระทงกันครับน้องเรนูครับ
ก็เป็นลอยกระทง
<laughs> โมมี่คู่
โอ้หาเอาข้างหน้า โน่นอ้อมไปตรงไอ้วัดไอ้ข้างหลังเนี่ย เป็นบรรยากาศอยู่วัดบึงครับผม มันอ้อมไม่ได้ข้างหลังนี่อ้อมไม่ได้นี่ นะครับ ล่องอยู่คลองแหมข้างหลังอ่ะ ครับเป็นบรรยากาศครับผมอยู่วัดมาพี่อ้อมมาพี่ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับผมอยู่วัดเทพ วัดเทพลีลาครับผม นะครับ ได้ว่าท่านได้มีหมองลอยกระทงกับมาลอยอยู่วัดเทพครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับผมพบกันกับบ่าวปัญญาอีกเช่นเคยครับกับคลิปที่2นะครับผมสำหรับการ มาลอยกระทงนะครับ เพราะว่า นี่วันนี้มากับอรสามาทะลุไปทางนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันครับ มีครูกันละไปเนาะครับพี่น้องทางบ้านเนาะครับผม บ่าวปัญญาก็สิไปหาครูมาลอยกระทงกันครับ อัน
นี่ไงคู่
ขอครูลอยกระทงหน่อยเด้อครับนี่ครับ ให้ลอยเป็นหมู่นำแหน่ครับนี่ ครับ ช่องใหญ่ครับเจมารีครับไม่รีขี่เมาครับ
อันนี้ค่ะ
นี่ไงข้างหน้านะลูก นะครับบรรยากาศแล้วโอเคครับทีมงานครับผม
เนี่ย
ทีมงานมาลอยกระทง
เหยียบสายไฟ
ครับเหยียบไปมัน นะครับ ครับผม สวัสดีครับเจ้าของช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับ
สวัสดีสองรอบแล้วนะ
จะ มากี่รอบก็ได้จะ วันนี้หนูมาลอยกระทงที่ไหน
วัดเทพ
วัดเทพลีลานะครับ ไปเดินออกไปลูก
มึงมันยืนขวางทาง
ครับผม
วิลลิ่งเธออย่าแตกแถวนะ
นี่ต้องเดินไปตรงน้ำตรงเนี้ยตรงคลอง ไปเดินตามแม่ไปนะไปเดินไป เดินไป ปาดอัน ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้พลาดได้ครับนี่ว่าผู้ใดสิบ่ได้เห็นน้องเรนูเลยครับนี่
แม่ก็เห็นอยู่ในเพจ
บ่ได้มาเบิ่งคลิปนี้
นั่นนี่อยู่ไหนแล้ว
มาทางนี้ดิ
มันโมเมนต์ทางนี้สู้เพนบอกคนถือกระทงมาทางนี้สู้กูถามสู้แน่มีแต่เฮานี่สู้
นะ
ก็ยังว่าพูน
พาชุไป
ทางไหน
เพิ่นพาเฮาย่างมามันอยู่ข้างโบสถ์หมู่เขาเจ้าเฮ็ด
ใครสิพาสู่ไปไปนำ ไปเร็ว
คลองไหม
อีมารีมันเอิ้นมามันว่าเข้าวัดอยู่แม่นตอนสิพากูว่าคือสิลอยวัดหรือสิลอยคลองลอยวัด
เอิ้นทางบันได มัน
เขาก็ไปลอยอยู่ในคลอง
ไปลอยคลองได้ไหมอ่ะ
ครับผม บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ อยู่วัดเทพลีลานะครับผม
ได้น้องนิ้ง นิ้งนู่นนู่นนู่นกล้องจะขายอันกี่บาทตรงนี้นี่50 บาทเลยอ่ะของเล่นน่ะ ฮะ
ตรงนี้ขาย20 บาทโรงเรียน ป๊าดนอกจะได้ไปหอดทางมาครับนี่ โอ้คนหลายครับเลย ถ้าได้หอดหมองร้อยอยู่ครับผม ก็ได้ กำลังยางปานอยู่ครับนี่ โอ้คนหลายครับ
มาซ้ำนู่นเนี่ย
ครับ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้วัดเทพลีลาก็มาได้ครับผม หรือว่าพี่น้องไปลอยทางใดกันครับผมเห็นบ่าวปัญญาก็จะมาลอยอยู่วัดเทพ
มันเย็น
เอาปกติท่าเรือมันสิอยู่ไกลๆแม่นบ่คือเขาคือไกลแต่มื้อนี้
ซื้อน้ำก่อน โมเมนต์เก่งที่ได้เก่งหัวปี
นะครับผม
เดี๋ยวกูปล่อยของปล่อยของ ปล่อยหัวปีอะมัน
ตรงนี้เดินมาข้างหน้าดิลูก เดินขึ้นไปเลาะกับนานีนู่นไป เดี๋ยวนะครับ นี่มากับ Orasa Tanasorn นะครับ
น่าจะ เจ้าเห็นยังนะ
เอา เขาก็เห็นก็ลอยที่คลองไม่ใช่เหรอ
ไปถึงก็ไปใส่เขาเนี่ย
อ๋อก็ลอยในวัดนะครับผม
คลองก็มีแต่บ่ฮู้กระจายลงลอยหรือเปล่าอยู่คลอง
จุดเทียนก่อน
อันนี้ลอยในวัดก็ลอยในคลองลอยทางไหนลอยนี่อ่ะ
เออเห็นเขาลอยแต่แบบนี้ได้ล่ะ
เอาลอยนี่ก็ลอยนี่ไม่ไปลอยในคลองก็ลอยนี่
พาลอยซ้ายกับลอย จุดหน่อยจุดเทียน
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบาวปัญญา
นู่นไงนู่น
นี่ไฟแช็กเธอเนี่ยเอามาเปล่า
จุดจาก
ไปให้จุดจากเทียนเลยลูก
มาร่วมกันในภาคฝน งานวันลอยกระทงนะทางเหนือเขาเรียกว่าวันยี่เป็งนะยี่ก็หมายถึงทางเหนือเนี่ยก็หมายถึงเดือนสองทางภาคกลางเราก็คือเดือน12เป็งก็หมายถึงนะวันเพ็ญโยม
ตัวนะครับได้ป่ะลูก
พระจันทร์เต็มดวงนะพระจันทร์เต็มดวงอธิษฐานบุญอธิษฐานบารมี
ตัว
อธิษฐานความด
เอาบาสันีติก่อน
นะอธิษฐานความดีบูชากระทงของทางวัดนะแล้วก็อธิษฐานความดีขอฝากดวง
เออครับผม เอาแล้ว
ชะตาบุญบารมี ไว้กับองค์พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ขอฝากดวงชะตาชีวิตไว้กับหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ดูพระปัญโยนะ
ไปจุดอยู่เทียนแม่หนู ครับผมอธิษฐานเลยลูกอธิษฐานแล้วก็เอาไปที่นู่นเลย
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อธิษฐานเอ่ยชื่อเอ่ยนามของตัวเองว่าข้าพเจ้า
เออครับ ครับผม
บอกชื่อนามสกุลของตัวเองแล้วขอน้อมจิตยกดวงชีวิตดวงชะตา
โทษนะครับ เด้อครับผมลอยเคราะห์ลอยโศก ลอยทุกข์
ถวายไว้แก่หลวงปู่
ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภครับขอให้มีแต่
ดูกรมปัญโยผู้เป็นครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าและครอบครัว
สิ่งดีๆเข้ามาครับสิ่งใดเป็นความทุกข์ความยากก็ขอให้ ไหลออกไปเด้อครับผมเด้
ขอให้หลวงปู่ได้โปรดช่วยดูแลข้าพเจ้าและครอบครัว
อ จ้า
ของข้าพเจ้าทั้งทางโลกและทางธรรม
เด้อครับผมครับ
ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีความสุขความสำเร็จ
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายรูปกับครูลอยกระทงกันครับผมพี่น้อง
ความเจริญในด้านในทุกๆด้าน
เดี๋ยว
ขอจงอย่าได้ขัดสนเงินทองใดๆขออย่าได้มีความทุกข์ยากและความอดอยากใดๆเลยและขอให้ข้าพเจ้า
คลิปนี้นะครับกะไว้แค่นี้ก่อนครับผม
ขอให้ข้าพเจ้าจงฝากดวงชีวิต
ครับ สำหรับแค่นี้นะครับผมขอให้
นี้ไว้กับหลวงปู่ทั้งหลายไว้กับพระไตรสรณคม
ทุกผู้ทุกคนนะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภหลายๆเด้อครับผม
ไว้กับพระ ไตร สรณะคือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมสุขๆมันๆกันทุกคนนะครับสำหรับ
ขออำนาจแห่งพระพุทธ
คลิปนี้บ่าวปัญญาก็ขอ
ขออำนาจแห่งพระธรรม
ฝากไว้แค่นี้นะครับผมกราบสวัสดีครับผม
ขออำนาจแห่งพระสงฆ์